เก่งเกียวน้ำเมียวเล่งเก่งเกียวน้ำเมียวเล่งเก่ง โอ้ย โอ้ย ปากมือ ป้าไม่ไหว เพกาเท่าเพกาเท่าก็ยังว่าฮับไปเนาะวันอาทิตย์ ที่เดียว นี่โอ้ย สามสี่ชั่วโมง โอ้ย ขนาดเมื่อนั้นตั้งตั้งหกชั่วโมงโอ้ยป้าว่า โอ้ย มันขึ้นหลายแก โอ้ย ป้าก็เลยบอก ป้าก็เลยบอกไปเลยป้าก็อ่านหนังสือสวดเอาอย่างเงี้ยเอา เออ ว่าบ่ไปเลย เมื่อย อุ้ย
<laughs> มันเป็นสมอง
เพิ่นเพิ่นว่าสวดหลายแห้งได้บุญหลายว่าซั่น โอ้ย ป้าบ่เห็นได้บุญหยังเลย ป้าว่าโอ้ยอยู่ในนี่เฮาแหละอยู่ในนี่ ก็ว่าเฮารักนับถือเพิ่นก็อยู่ในนี่เฮาอ่ะ ป้าว่า โอ้ย ฮะใส่เพิ่นไปฟลอริดาไปรัฐนั่นได้นี่ใส่สิค่าโรงแรมเฮาใส่สิค่ากินเฮาเท่าไหร่ละเงิน โอ้ย จะไปป้อนเอาไปป้อนเอเอเนี่ย โอ้ย ไหวแล้ววะ ถ้าไทยเฮาไปอีกอย่างหนึ่ง เออ เพกาดเฮาก็ไปอีกอย่างไปยังว่าโอ้ย เอ้ยปวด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  แล้วป้าอ่านจบเบิดแล้วนะพวกหนังสือเนี่ยป้าอ่านจบเบิดละ เนี่ยหนังสือพวกนี้พี่ว่านั่งอ่านป้า จบเบิดละที่ไม่ให้นั่งโอ้ย หกเจ็ดชั่วโมงบ่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ